สวัสดีครับสวัสดีก่อน
ดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวมาทำวิดีโออธิบายการรับประทานอาหารในแต่ละวันสำหรับคน จะไดเอทลดน้ำหนักกับคน ที่จะสร้างกล้าม ที่เป็นคนผอมนะครับ เอาสำหรับ ทำความเข้าใจก่อนนะ คือคนเราเนี่ยรับประทานอาหาร ร่างกายก็จะย่อย หลังจากรับประทานอาหารภายใน1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง ร่างกายจะนำเอาพลังงาน สารอาหารต่างๆไปใช้ เข้าใจไหมครับ ตอนเช้าเราตื่นมาเนี่ยเราสามารถรับประทานอาหารได้เต็มที่เลย เพราะร่างกายเราจะนำสารอาหารไปใช้ทั้งวันนึกออกไหมครับ แต่ถ้าตอนเย็น เรารับประทานอาหารแล้วหลังจากนั้น1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเรานอนเราไม่ได้ใช้พลังงาน ถ้าเรากินตอนเย็น ถึงตอนดึก ร่างกาย เราจะไม่ได้ใช้พลังงานแล้วเราก็จะอ้วน ร่างกายก็จะนำเอาสารอาหารเนี่ย เปลี่ยนเป็นน้ำตาลเป็นแป้ง แป้งแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันไปสะสมในร่างกายนึกออกไหมครับทำความเข้าใจก่อนนะส่วนเมนู สำหรับคน ที่อ้วน และจะลดน้ำหนักกับคนที่สร้างกล้าม ที่เป็นคนผอมเมนูไม่ได้ต่างกันเลยครับเรากิน พอทุกคนเนี่ยมันหาของกิน ดีๆไม่ได้ นะครับก็คือกิน เป็นประจำก็คือเป็นข้าวมันไก่กะเพรา ก๋วยเตี๋ยวประมาณนี้นะครับสำหรับคนธรรมดานะที่ไม่ใช่พวกที่เล่นเพาะกายนักกล้ามที่เล่นเป็นกีฬานะครับเราก็หาสารอาหารในเมนูประจำวันแบบนี้แหละครับคือแค่เราเลือก สมมุติเราตอนเช้า เราจะกินข้าวมันไก่ สำหรับคนลดน้ำหนักนะ เราก็บอกว่า คือเหมือนกันเลยคนที่สร้างกล้ามกับคนลดน้ำหนัก แค่คนที่จะสร้างกล้ามที่เป็นคนผอมนะจะสร้างกล้ามให้ตัวเองตัวใหญ่หรือว่ามีน้ำหนักเพิ่มเนี่ย ก็กินให้มันเยอะขึ้นเท่านั้นเอง ส่วนคนที่ไดเอท ก็กินให้มันน้อยลงเท่านั้นเองนะครับไม่ยากส่วนเมนูเนี่ยเลือกเหมือนกันเลยเรากินมาข้าวมันไก่ใช่ไหมครับเราก็ สั่งเขาบอกว่า เอาข้าวมันไก่ไม่เอาหนังเอาข้าวธรรมดาเท่านั้นเองครับ เราก็จะได้โปรตีนจากไก่ แล้วก็ได้คาร์โบไฮเดรตจากข้าว ครับผม คือ แค่เราเลือกกินไม่กินมัน ไม่กินของทอดส่วนเมนูเนี่ยเรากินได้ตามปกติที่เรากินทุกวันเลยครับ ก๋วยถ้าสมมุติเป็นกะเพราเราก็สั่งกะเพราเลยครับแต่บอกเอากะเพราไม่ติดมันนะครับพี่ เท่านั้นเองครับก็จะเป็นโปรตีนล้วนๆกับพวกคาร์โบไฮเดรต ส่วนมื้อดึกเนี่ย กินเหมือนกันครับผม คนที่จะสร้างกล้ามกับคนที่ลดน้ำหนักเพราะมื้อดึก เรา บางคนกินตอนดึกบางคนกิน6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่กินเมนูที่ผมบอก ก็ตอนนอนเราไม่ได้ใช้พลังงานใช่ไหม เรากินเป็นผลไม้ นม ผลไม้ เพราะผลไม้เนี่ยมันให้ คาร์โบไฮเดรตน้อยแต่ถ้าเรากินข้าว เราก็จะได้แป้งซึ่งเป็นพลังงาน ซึ่งถ้าเราไม่ใช้มัน มันก็จะสะสมเป็นไขมันเข้าใจไหมครับแล้วกินเป็นสลัด ผลไม้ แรกๆถ้าคุณหิวหนักๆเนี่ยคุณจะคิดว่าสลัดเนี่ยไม่อิ่มคุณลองกินดูพอกินเสร็จแล้วเอ้ย มันก็อิ่มนี่หว่าลองเอาไปปรับใช้ ไม่คือผมอยากบอกว่าการ ไม่ใช่คนลดน้ำหนักจะไม่กินน้ำตาลนะน้ำตาลก็สำคัญแต่เรากินในปริมาณที่พอดีครับไม่กินเยอะเกินไปผมคิดว่าสำหรับผมนะมัน การ balance มันเป็นอะไรที่โอเคที่สุดไม่ใช่แบบอดไปเลยนะค่อยๆลดครับค่อยๆลดถ้าคนจะเพิ่มน้ำหนักคนเป็นตัวผอมคุณก็กินปริมาณให้มันเยอะ แล้วคุณก็ออกกำลังกายเยอะๆซึ่งไม่กินไขมันถ้าเรากินไขเรา บางคนเข้าใจผิดว่าคนผอมเนี่ยต้องกินไขมันเยอะๆไม่ใช่นะครับถ้าคุณกินไขมันเยอะๆคุณอ้วนจริงแต่ ที่เข้ามาในร่างกายคุณไม่ใช่เป็นกล้ามเนื้อคุณเป็นไขมันวันหนึ่งคุณอยากจะมีกล้ามคุณจะลดไขมันออก มันก็ลดออกเลยแล้วก็ไม่เหลือกล้ามเนื้อเลยนึกออกไหมครับแต่ถ้าคุณออกกำลังกายไปด้วย คุณกินอะไรที่มันเป็นโปรตีนเยอะๆโปรตีนจะช่วยไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อให้คุณดูมีเนื้อมีหนังขึ้นมาเข้าใจอย่างนี้ครับต้องเข้าใจอย่างนี้ ลองค่อยๆไปปรับใช้กันนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับส่วนเมนูก็กินเมนู ประจำของที่คุณกินเลยแค่คุณเลือกผมว่าทุกคนเข้าใจนะว่า ของทอด น้ำอัดลมไม่ใช่แค่น้ำอัดลมนะเป็น น้ำหวานน้ำอะไรเนี่ยมันก็ไม่สมควรกินกินได้ครับแต่อย่ากินเยอะ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับเพราะบางคน อดไม่ได้ครับของพวกนี้ค่อยๆลดปริมาณลงมาจนคิดว่าเฮ้ยน้ำหนักเราลงแล้วเนี่ย เราสมควรกินเท่านี้นะ แล้วอยากจะบอกว่าการลดน้ำหนักหรือการเพิ่มน้ำหนักตัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ วันหรือว่า5วัน10วันแล้วน้ำหนักจะลด หรือว่าน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นมันต้องใช้เวลาครับค่อยๆคุมค่อยๆปฏิบัติ แบบนี้ไปครับผม ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ผม มาทำคลิปเพื่อจะอธิบายอะไรแบบนี้อย่าคิดว่า มาสร้างเรตติ้งหรือว่าอะไรนะครับผมอยากแค่ให้ทุกคนสุขภาพดี โอเคครับ ถ้าใครสงสัยอะไรยังไงก็มาเม้นใต้คลิปหรือว่าส่งเป็น inbox มาได้ครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังครับผมโอเคครับวันนี้ ผมฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวยาวไป สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนหนูอันนี้กล้องครับฉายาแย้ปฐมมงคลโอเคครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย